แล้วตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ ข้าวกะเพราไก่กรอบไข่ข้นที่น่ากินมากๆเลยครับ
Wow!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ของ SquidMan.ExE ครับ แล้ววันนี้ผมมาดูหนังที่เมเจอร์รัชโยธินครับ พอดีมีเวลาก่อนหนังเข้าประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม ก็เลยหาของกินในนี้ซะหน่อยหนึ่ง ก็เหลือบมาเห็นป้ายเมนูร้านนี้ครับผม ราคาเริ่มต้นที่ 99 บาท เป็นพวกข้าวกะเพรา ข้าวเผ็ดๆที่ผมชอบกินนะครับ ก็เลยคิดว่าจะกินร้านนี้ แถมที่ป้ายมีเขียนว่าเพิ่มเงิน 15 บาทได้ชาเขียวเย็นครับ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย ร้านนี้ชื่อว่ามุฉะข้าวหน้าล้น by zen ครับ อยู่ชั้น 2 เมเจอร์รัชโยธินครับ ในร้านก็มีที่นั่งพอดีด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูโปรโมชั่นที่เราดูที่หน้าร้านไปแล้วนะครับ อาหารที่นี่ก็ดูเป็นอาหารญี่ปุ่นครับ เอ๊ะทำมีผัดกะเพราด้วย มีข้าวแกงกะหรี่ด้วยยังไงกันแน่ครับ มีไก่กรอบซอสเทริยากิด้วยครับ เมนูพวกปลาก็มีนะ หรือจะเป็นพวกข้าวหน้าดงบุริ ข้าวหน้าหมูนะครับ แล้วก็ข้าวแกงกะหรี่โอ้ดูน่ากินไปหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวก็มี ตกลงมันอาหารญี่ปุ่นหรือมันอาหารไทยกันแน่เนี่ย ผมชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะ เอามีเบนโตะด้วย เบนโตะนี่ญี่ปุ่นแน่ๆครับ ดูดิหุยน่ากินนะ กล่องมันใหญ่มากเลย เกี๊ยวซ่านะครับ อ๋อ พวกสลัดอะไรอย่างงี้ก็มีด้วย เออ น่าสนใจ ชาเขียวมีแบบ เอ๊ะ มีแบบ refill ด้วยครับ ผมชอบแบบ refill เลย 35 บาท งั้นคุ้มเอา เมื่อสักครู่ตอนเปิดเมนูเนี่ยผมไปสะดุดตานี่ครับ มุฉะชีสซี่ เป็นไก่กรอบซอสเทริยากินะครับ แล้วก็ราดชีสด้วย น่ากินมาก แล้วเมนูแรกก็มาเสิร์ฟแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นชาเขียวนะครับ ชาเขียว refill เป็นเหยือกนะครับผม ซึ่งเจ้าเหยือกแบบนี้อาจจะยกดื่มลำบากนะครับ อาจจะต้องปักหลอดซะหน่อยหนึ่ง แน่นอนเลยครับว่าน้ำ refill แบบนี้นี่เข้าทางผมสุดๆเลย เพราะว่าผมดูดแป๊บเดียวเนี่ยหมดแล้วก็เติมหมดแล้วก็เติมครับ ยิ่งไม่มีน้ำตาลเนี่ยผมดูดได้ไม่จำกัดเลยบอกได้เลยว่า 10 แก้วก็ไม่พอ แล้วเมนูแรกก็มาจริงๆครับ อันนี้เป็นยำแซลมอนแซบครับ 139 บาท แต่จะแซบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชิมดูสักหน่อยครับ ตัวเนื้อแซลมอนก็หั่นมาเป็นลูกเต๋านะครับ แบบนี้เลย ก็น่าจะกินได้ง่ายอยู่นะครับ พอดีคำ กลิ่นไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ พอได้กินแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันออกเป็นยำเปรี้ยวนะครับ อารมณ์ว่าเผ็ดไม่ค่อยมากนะครับ คือมันมีพริกขี้หนูแหละ แต่พริกขี้หนูมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ แต่ก็กินได้เรื่อยๆเพลินดีครับผมจานนี้ อันนี้เป็นน้ำ refill แก้วที่ 3 ของผมแล้วครับ บอกเลยว่าถ้าน้ำ refill เนี่ยมาเจอผมเนี่ยดื่มคุ้มแน่นอนครับ เมนูถัดมานะครับ เป็นเมนูที่เพื่อนผมสั่งครับ ชื่อว่า Special Bento ครับ โอ้ดูหมูก็ดูน่ากินนะ มีปลา มีไก่ว่าข้างหลัง แล้วก็มีผักนะครับ มีข้าวผัดด้วย คือมันดูกล่องใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาเทียบไซส์กับตะเกียบดูดีกว่าครับ นี่ครับคีบปลาออกมาครับ เป็นปลาซาบะนะครับ นี่ข้างในมีไก่ชิ้นเบ้อเริ่มเลย แล้วก็เนี่ยครับยำสาหร่าย ผักสลัดครับ แล้วก็มีข้าวผัดนะครับ ไม่ใช่ข้าวธรรมดาด้วยนะ ซึ่งเมนูนี้ครับสำหรับคนที่หิวๆเนี่ยบอกเลยว่ากินยังไงก็ต้องมีอิ่มแน่ๆครับ
ทุกอย่างเนี่ยร้อนหมดนะ ไม่ได้มาแบบทำรอไว้แล้วนะครับทุกอย่างทำใหม่หมดนะ
แล้วเมนูถัดไปก็มาแล้วครับ เป็นทาโกยากินั่นเองนะครับ หลายคนที่เคยกินที่ร้านเซนหรือร้านในเครือเซนอย่างอากะอะไรเงี้ย อาจจะคุ้นหน้าทาโกยากิไซส์นี้เป็นอย่างดีครับ เพราะน่าจะผลิตจากโรงงานเดียวกันนั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวผมกับทาโกยากิร้านเซนเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะชอบอยู่นะ คือเขาปรุงมาอร่อยแล้วก็คำไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วเมนูที่ผมสั่งไว้ก็มาแล้วครับมุฉะชีสซี่ครับ ตัวนี้เป็นไก่กรอบซอสเทริยากินะครับ แล้วก็ราดชีสแบบที่ไว้ใช้ dip เฟรนช์ฟรายครับ ชีสมาดูเยิ้มน่ากินมาก เดี๋ยวต้องลองกินดูสักหน่อยครับ ตัวชีสมันอาจจะดูลื่นๆหน่อยนึงนะ ในชามนี้ผมว่าชิ้นนี้น่ากินที่สุดแล้วครับ เพราะชีสดูเต็มที่สุดเลยอ่ะปักเอาก็ได้ ดูสิครับ น่ากินมาก พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็คือเนื้อไก่ทอดกรอบเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีชีสหุ้มนะครับ คือมันอร่อยนะ คือมันไม่มีกระดูกมันกินง่ายครับ ใส่ปากแป๊บเดียวก็หมดละ แล้วตัวชีส dip เนี่ยครับ มันก็อร่อยอยู่แล้วนะ ใครกินผมว่าก็ต้องชอบแหละครับ อันนี้ แล้วเมนูที่ผมสั่งก็มาแล้วครับ เป็นจานสุดท้ายเลย ข้าวกะเพราไก่กรอบไข่ข้นนะครับ ชื่อยาวมาก เมนูนี้นะครับ ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นผมก็ว่ามันน่าจะคุ้มแล้วก็น่าจะอร่อยนะ 99 บาท ดูสิครับ แยกซอสกะเพรามาต่างหากเลยนะครับ แล้วก็มีไก่ทอดนะครับ เป็นไก่คาราเกะครับ ชิ้นใหญ่พอสมควร แล้วก็มีข้าวนะครับ เป็นข้าวห่อไข่ข้น แล้วก็มีใบกะเพรากรอบครับโปะอยู่ข้างบน คล้ายๆไก่คาราเกะที่ราดชีสอันนี้ครับ แต่ว่าไก่เนี่ยจะไม่มีซอสเทริยากินะครับ เหมือนไก่ชีสซี่ อันนั้นจะมีซอสฉ่ำๆเลยเห็นไหม เอ้า เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกินดูกันดีกว่า จะเริ่มยังไงดี ตักซอสกะเพราก่อน เรามาราดข้าว ไม่ ตัดข้าวกับไข่ก่อนดีกว่ามั้ง ตัดข้าวกับไข่นะครับ แล้วก็ราดซอสกะเพรานะครับ ลงไปแบบนี้ ผมว่ามันดูน่ากินมากเลย ขอลองชิมหน่อย ไข่มันดูไข่นุ่มพอสมควรนะ พอใส่ปากเข้าไปแล้วเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่าไข่มันก็นุ่มดีครับ คือมันอร่อยแหละ แล้วตัวซอสเนี่ยครับกำลังเผ็ดแบบพอดีเลย ผมชอบซอสเผ็ดแบบนี้มากๆครับ อยากให้ใส่มาเยอะๆเลย เอาจริงๆเมนูนี้เนี่ยถ้าเป็นแค่ข้าวไข่ข้นราดซอสกะเพราเนี่ยครับผมก็ว่ามันก็อร่อยแล้วนะ แต่พอมีไก่ทอดเนี่ยครับไก่คาราเกะเนี่ยผมว่ามันก็อร่อยใช้ได้อยู่ครับ ในแง่ความอร่อยเนี่ยครับผมว่าจานนี้เนี่ยลงตัวละครับ เผลอกินยังไม่ถึงครึ่งจานเลยครับ ซอสกะเพรานี่จะหมดแล้ว แต่ตัวไข่ข้นมันก็ดูนุ่มมากเลยนะ เนี่ยครับดูความเด้งของมันดิ ความเห็นผมว่าจานนี้เนี่ยคืออร่อยใช้ได้เลยครับ ยิ่งกินทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยผมว่าอร่อยเลย ผมคิดว่าเพื่อนผมคงมาช่วยกินไก่ซอสชีสอันนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ผมคงต้องกินมันทั้งหมดละ ไก่ทอดซอสชีสอันนี้ผมบอกได้ว่า recommend ครับ อร่อยมาก กินเสร็จก็เช็คบิลนะครับผม แล้วราคาออกมาเป็นเลขสวยขนาดนี้ก็เพราะว่าผมใช้ Black Card นะครับ คือตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมกินอาหารในเครือเซนเนี่ยจนได้ Black Card มาเลยครับ กินอิ่มก็ได้เวลาใกล้ทุ่มหนึ่งครับ เวลาที่จะต้องดูหนัง สำหรับร้านมุฉะข้าวหน้าล้นเนี่ยครับผมมองว่าก็คุ้มดีนะ อาหารต่างๆเนี่ยครับก็คือทำมาเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่ว่ามีความผสมความเป็นไทยลงไปครับ ผมว่าอร่อยดีครับ เป็นข้าวหน้ากะเพราที่ ผมชอบเลยล่ะ ไม่แน่ใจว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาตอนเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สังเกตว่ามีร้านนี้อยู่ด้วย ขอบคุณที่ติดตามครับ ไว้พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ